เอ็น คือมันมีความ slope ลงเหมือนที่เราเจอในหมู่บ้านอะแล้วมันมีโอกาสแบบเอียงขวาลงถนนอะตอนเนี้ยนะที่ที่ที่
ช่วงพักฟื้นขาที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุขณะเล่นฟุตบอลเมื่อกลางเดือนมีนาคม มาร์ช จุฑาวุฒินักแสดงหนุ่มเขาต้องนั่งรถวีลแชร์นะคะ และได้ทดสอบการใช้งานฟุตบาทและทางลาดหลายๆจุดในกรุงเทพค่ะทำออกมาในรูปแบบคลิปคอนเทนต์ที่ชื่อว่ามาร์ชจุใช้ชีวิตบนวีลแชร์ตะลุยฟุตบาทกรุงเทพผ่านช่อง
เรามาหาทางขึ้นกันดีกว่าครับ
YouTube ของตัวเองนะคะที่ชื่อมีนาคมค่ะให้ได้ชมกัน ในคลิปเนี่ยเจ้าตัวได้เดินทางไปสถานที่ต่างๆค่ะทั้งซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านปั๊มน้ำมันห้างสรรพสินค้าพร้อมกับสะท้อนปัญหาพื้นผิวฟุตบาทที่ขรุขระซ้ำยังมีต้นไม้เสาไฟเกะกะกีดขวางรวมถึงทางลาดสำหรับผู้พิการที่ไม่ได้มาตรฐานชานชาลาสูงต่างระดับกันเกินกำหนดซึ่งเจ้าตัวถึงกับบอกว่านี่แค่หนึ่งวันนะคะทุลักทุเลขนาดนี้เห็นใจผู้พิการที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะ
แล้ว ลำบากในการไปมาต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเราเจอแบบเจอคนที่เขาต้อง เอ่อใช้รถเข็นอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเออรู้สึกว่าอยู่ในจังหวะที่ช่วยเหลือได้ก็แนะนำให้ไปช่วยเพราะว่าลำบากมากในการแบบขึ้นทางชันข้ามถนนหรืออะไรก็ตามมันมีความเสียวอยู่ในหัวใจเยอะมากอ่ะก็นั่นแหละครับก็ยังไงก็ช่วยช่วยกันเนาะเพราะผมก็เพิ่งมาเข้าใจความรู้สึกแล้วก็หัวอกวันนี้เหมือนกันใครที่ดูแลตรงนี้ถ้าสามารถทำให้มันแบบคนใช้รถเข็นสะดวกสบายขึ้นได้ก็ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากครับก็จะคุณภาพชีวิตของของคนที่ต้องใช้เนี่ยก็จะดีขึ้นยังไง
ก่อนหน้านี้ค่ะพระเอกติ๊กเจษฎาพรผลดีก็เคยทวีตข้อความตั้งคำถามถึงสวัสดิภาพที่ดีเกี่ยวกับฟุตบาทเมืองไทยนะคะซึ่งข้อความดังกล่าวถูกรีทวีตไปเยอะค่ะกว่า สามหมื่น ครั้งโดยคาดหวังว่าทางภาครัฐจะมองเห็นและเข้ามาดูแลแบบจริงจังเพราะว่าทางเท้าที่ดีเป็นปัจจัยพื้นฐานที่คนในสังคมรวมถึงผู้พิการควรจะได้รับค่ะ
ไง ไง